อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนิดนึงนะ ระหว่างการซื้อของจากช็อปนะคะจาก เอส เอ กับการซื้อของนอกช็อปนะคะ ก็อยากจะให้คิดเหมือนกับเป็นลักษณะความสัมพันธ์นะ อย่างเช่นการที่เราซื้อจาก เอส เอ เนี่ยให้มองในแง่ของการที่แบบว่าเอ้ยเป็นแฟนอะไรเงี้ยนะคะ กว่าจะรู้จักกันนะมันต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็เรียนรู้กันไปนะคะ อาจจะทะเลาะกันบ้างนะคะ อาจจะคืนดีกันบ้างนะคะ ระหว่างทางนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันดีนะ พอเรามีแบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะ long term relationship นะ คบกันมายาวๆนะคะ บางทีเนี่ย เอส เอ เปลี่ยนไปแบรนด์อื่นไปร้านอื่นนะคะ เรายังตาม เอส เอ คนนั้นไปเลยนะคะ ยกเว้นว่าเกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงจริง ๆนะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดจบนะของความสัมพันธ์นั้นๆได้นะคะ แล้วเราก็จะ move on นะคะไปแบรนด์อื่นนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่เปรียบเทียบให้ฟังนะในลักษณะของประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะคะ ในลักษณะของการซื้อของนอกช็อปเนี่ยนะ มันเหมือนกับเราไปเดทอะไรเงี้ยนะ พอเราไปเดทกับใครสักคนนะ ถ้าเกิดว่าเขามีสิ่งที่เราตามหาอยู่นะ มีคุณสมบัตินะที่โอเคอะไรเงี้ยนะคะ เราไปเดทครั้งแรกกับเขาแล้วเรารู้สึกว่าโอเค ทุกอย่างมัน smooth ดีอะไรเงี้ยนะคะ คุยกันถูกคออะไรเงี้ยเราอาจจะอยากไปเดทกับเขาอีกนะ มันก็เหมือนกับการซื้อของนะ ถ้าเกิดว่าครั้งแรกเราซื้อของกับพวก personal shopper อะไรเงี้ยนะคะ ดีหลังจากนั้นเราก็อยากจะซื้อของกับเขาอีกนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนกับ boyfriend girlfriend ไม่ได้เป็นลักษณะแฟนนะ มันเหมือนกับเป็นลักษณะการออกเดทนะคะ มันไม่ต้องมี commitment นะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องมีความสัมพันธ์ถาวรอย่างที่บอกมันไม่ได้มีลักษณะผูกขาดนะคะ กับการซื้อของอาจาก personal shopper นั้นๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันคุยกันถูกคอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะเป็นลักษณะการเริ่มต้นของการเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ เป็นลักษณะ friendship มากกว่าที่จะเป็นแบบว่า boyfriend girlfriend relationship นะคะ อันนี้คือการที่ตัวเองเปรียบเทียบให้ดูเห็นภาพคร่าวๆนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์นะในการซื้อของจากร้านนะคะ พวกแบรนด์เนมทั้งหลายแหล่นะคะแล้วก็มาเปรียบเทียบให้ดูว่ามีความแตกต่างอย่างไรนะคะ กับการซื้อของจากนอกร้านนะคะ คือตอนแรกนะก็ว่าจะทำแค่คลิปเดียวเสร็จจบนะคะ แต่ปรากฏว่ามันคอนเทนต์ยาวมากนะคะ ก็เลยคิดว่าจะทำแยกออกมาเป็นซีรีส์หนึ่งนะคะ อยากจะใช้หัวข้อซีรีส์ว่าเปิดโลก Shopping แบรนด์เนมนะคะ อยากจะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยช็อปมาก่อนทุกวันนี้ยังช็อปอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะการ Shopping ที่แตกต่างไปนะคะ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือเคยเปิดโลกของอ่า ready to wear นะ พวกเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะ ก็เดี๋ยวจะมารวมในอ่า playlist นั้นด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวลิงก์ข้างล่างด้วยละกันนะคะ วันนี้นะจะมาพูดถึงเรื่องของการซื้อในช็อปนะคะ กับการซื้อนอกช็อปนะคะ คือตัวเองทำแบบ pop up ไม่เป็นนะ แต่อยากจะให้เห็นว่าเออฝั่งนี้เป็นช็อปนะ ฝั่งนี้คือนอกช็อปนะคะ ไอ้นอกช็อปเนี่ยนะคะ อยากจะแยกออกมาเป็นลักษณะของอ่าสามอย่างด้วยกันนะ คือเขาอาจจะมีหลายชื่อนะอาจจะเป็นลักษณะของ Reseller นะคะ คนที่เขาซื้อของมาปล่อยขายไปนะคะ ลักษณะของ personal shopper นะคะ ก็คือเราสามารถบอกเขาได้หรือว่าเขาอาจจะมีของ คือเขาอาจจะไปช็อปตามร้านอะไรเงี้ยเราก็เห็นเราก็ขอให้เขาซื้อของให้เรานะคะ ก็จะมีการบวก fee บวกอะไรทั้งหลายแหล่ค่า service fee ทั้งหลายแหล่รวมเข้ามาในราคาของนั้นๆนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของ consignment store นะคะ consignment store ก็คือการที่ร้านนะรับซื้อขายของแบรนด์เนมอะไรพวกนี้นะคะ หลายๆคนน่าจะคิดว่า consignment store เนี่ยเป็นการ ซื้อของมือสองเฉยๆแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ หลายๆชิ้นเนี่ยจะเป็นของใหม่เอี่ยมจากร้านเลยนะคะ เหมือนกับในช็อปทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าทั้ง สาม กลุ่มเนี่ยนะคะเขามีความคาบเกี่ยวกันนะคะ ก็จะรวมเป็นหมวดหมู่เดียวกันเลยในลักษณะของร้านนอกช็อปแบรนด์เนมนะคะ ในส่วนของซื้อจากช็อปนะคะ เอส เอ เนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นลักษณะเขาเรียก personal shopper นะ ก็คือเขาทราบว่าเราอยากจะได้อะไร หรือว่าบางทีเราก็บอกเขาว่าเราอยากได้อะไรของแบรนด์นั้นๆนะเขาก็จะพยายามหาให้เรานะคะ หรือว่าถ้าเกิดเขาเห็นว่ามันมีอะไรที่มันเหมาะกับเรา เขาก็จะส่งรูปให้เราว่าอยากได้ไหมอะไรพวกนี้นะคะ มันเป็นลักษณะ service นะของ เอส เอ นั้นๆ มันเหมือนกับเป็นงานของเขาด้วยนะคะ แต่เวลาพูดถึงคำว่า personal shopper ที่นี่นะ ตัวเองจะหมายถึงว่าการซื้อของนอกร้านนะคะ เอส เอ ส่วน เอส เอ นะ personal shopper ส่วนนี้ก็คือนอกร้านนั่นเองนะคะ มาดูข้อดีข้อเสียกันนะคะ คือส่วนตัวแล้วนะเคยซื้ออ่าในช็อปเนี่ยตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเหตุผลเดียวเลยนะ เหตุผลหลักที่กลัวการซื้อนอกร้านมากเลยเนี่ยก็คือกลัวได้ของปลอมนะคะ กลัวมากนะ คือสิ่งเดียวที่กลัวคือการได้ของปลอมนะคะ แล้วก็กลัวว่าจะโดนโกงเงินนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่กลัวมากนะคะ แต่พอเราเริ่มซื้อนะ เราเริ่มมีประสบการณ์นะคะ เราก็ลองผิดลองถูกเองด้วยนะคะ ก็พบว่าการซื้อของนอกร้านนะคะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนที่ตัวเองคิดตอนแรกนะคะ แต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในอนาคตละกันนะคะ ว่ามีแนวทางในการเลือกซื้อจากร้านพวกนี้อย่างไรนะคะ การซื้อของในช็อปนะ ตัวเองเนี่ยเคยซื้อ Louis Vuitton นะจนกระทั่งถึงขั้นเป็น วี ไอ ซี ของหลุยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Channel เนี่ยก็เคยซื้อเยอะๆมาเหมือนกันนะ เคยได้ไป วี ไอ พี อ่าอีเวนต์นะของ Channel หลาย ๆ อย่างด้วยกันนะคะ เคยไปอ่า Australian Open นะคะ เป็นเทนนิสเนาะแล้วก็เคยไปบัลเล่สักอย่างเนี่ยนะ คือ Channel เนี่ยเขาจะมีอีเวนท์ที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งเคยไปมาเหมือนกันในอดีตในความจริงยังติดอยู่อีกคลิปหนึ่งนะ อยากจะเล่าเรื่องของแบบพวกอีเวนต์นะ เกี่ยวกับเรื่องของ privilege นะ สิทธิพิเศษในการไปอีเวนต์ทั้งหลายแหล่ของพวกแบรนด์เนมนะคะ ว่างๆจะมาเล่าให้ฟังละกันมันมีหลายเรื่องหลายจุดนะ เกี่ยวกับเรื่องของโลกแบรนด์เนมที่อยากจะแชร์ให้ฟังนะคะ คือก็มองว่าตัวเองมีประสบการณ์พอสมควรนะในการซื้อของจากช็อปนะคะ แล้วก็ซื้อมาหลายปีนะคะ ก็ข้อดีนะในการซื้อของจากช็อปนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเจอ เอส เอ ที่คุยกันรู้เรื่องนะ แล้วก็ถูกคอกันนะคะอ่าเขาจะช่วยเหลือเรามากเลยนะในการหาของให้เรานะคะ โดยเฉพาะของที่แบบหายากนะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มี เอส เอ ประจำเนี่ย เราไม่สามารถหาของพวกนั้นได้เลยนะคะ โดยเฉพาะพวก แอล วี Hot Item หลายแหละนะทุกวันนี้นะคะ หรือแม้แต่ Channel เองก็เหมือนกันนะคะ พวก Classic Flap นะคะ mini flap อะไรพวกนี้นะหายากมากนะคะ จากร้านโดยเฉพาะแบบดำโซ่ทองอะไรเงี้ยหายากมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามี เอส เอ ประจำเขาก็จะช่วยเรานะคะในการได้ของพวกนั้นนะคะ มากกว่าที่เราจะพยายามหาเองจากแบบออนไลน์มั่งหรือว่าเดินเข้าไปในร้านนะคะ ไม่รู้จักใครเลยไปถามเขาเนี่ยเขาไม่บอกหรอกว่าจะมีของที่นั้นให้เรานะคะ อันนี้คือข้อดีนะในการมี เอส เอ ประจำนะคะ จากร้านนั้นๆนะคะ ข้อดีข้อที่สองนะก็คือได้ราคาเท่าช็อปจริงนะคะ ก็แหงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าซื้อจากช็อปเลยนะคะ แล้วในอดีตนะ เวลาเรายังเคยแบบ travel เคยเดินทางตลอดอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยบินเกือบทุกประมาณ หกถึงแปด อาทิตย์เนี่ยก็จะบินทีอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนั้นอะซื้ออะไรก็ได้เคลม tax นะคะ ทุกวันนี้เคลมไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ อันนั้นก็คือเป็นข้อดีในการซื้อจากช็อปนะ มีใบเสร็จแน่นอนนะคะ สามารถเคลม tax ได้นะคะ ก็จะได้ของถูกลงไปอีกด้วยซ้ำนะคะ ข้อดีข้อที่สามนะคะ ก็คือเมื่อไหร่ที่เราซื้อจนกระทั่งเป็นพวก วี ไอ ซี นะ เป็นแบบ วี ไอ พี class อะเป็นแบบลูกค้าพิเศษอะไรเงี้ยนะคะ ลูกค้าชั้นดีอะไรเงี้ยนะ ก็จะมี privilege ต่างๆ ตามมานะคะ ก็จะได้รับการดูแลที่แตกต่างไปนะคะ โดยที่อาจจะเป็นในลักษณะของ gift นะ วี ไอ ซี gift นะคะ ก็เป็นพวกอ่าของขวัญพิเศษ มันก็มีหลายวันพิเศษเหมือนกันนะคะ ที่เขามีของพิเศษมาให้เราอะไรเงี้ยนะคะ การที่เขาพาเราไปดินเนอร์ไป lunch นะคะ ส่งดอกไม้วันเกิดเรา การได้ไปอีเวนต์พิเศษพิเศษอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของอ่าสิทธิพิเศษนะสำหรับ วี ไอ พี อ่า client ทั้งหลายแหละนะคะ อันนี้คือข้อดีนะในการซื้อจากช็อปนะคะ ข้อดีข้อหนึ่งซึ่งคิดว่าสำคัญมากเลยนะ ก็คือ ประสบการณ์ในการ Shopping นะคะจากร้านแบรนด์เนมนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แตกต่างจากการซื้อของจากร้านทั่วไปนะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ ซึ่งหลายคนนะบอกว่าประสบการณ์เนี่ยนะเงินมันซื้อไม่ได้นะคะ อันเนี้ยมันก็มันมีทั้งถูกและผิดนะ ความจริงแล้วจะบอกว่าประสบการณ์นะมันมันเป็นการจ่ายเงินเพื่อได้ประสบการณ์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าของแต่ละชิ้นที่เราซื้อจากร้านแบรนด์เนมเนี่ยมันก็ต้องแพงกว่าซื้อจากตลาดทั่วไปใช่ไหมคะ ทุกคนก็มีความคาดหวังนะว่าเวลาเข้าร้านพวกนี้นะคะ เราจะได้การดูแลที่พิเศษจากการไปซื้อของในตลาดสดทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวก็คือการซื้อจากร้านพวกนี้นะ โดยเฉพาะเมื่อไหร่ที่เรามี เอส เอ ประจำนะเขาจะดูแลเราดีนะคะ มันทุกอย่างตั้งแต่เราเดินเข้าร้านไปเลยนะ การที่เรามีการทักทายกับคนในร้านนะคะ การที่เรามีมุมพิเศษของเรา การที่เขาเสิร์ฟแชมเปญนะ เสิร์ฟน้ำเราอะไรพวกนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ มันเหมือนกับเป็นการเขาเรียกอะไร enjoy experience อะมันคือความสนุกนะในประสบการณ์นั้นๆนะคะ ถ้าเราอินนะมันสนุกนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่อินอะมันไม่ค่อยสนุกนะคะ อันเนี้ยคือสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้นะคะ หลายๆคนถ้าตามกันมานะทั้งใน YouTube ใน Instagram เนี่ยจะทราบว่าตัวเองเนี่ยเคย enjoy มากนะ ในเรื่องของอ่า service นะ เรื่องของแบบเขาตัวเองก็เรียกว่า ultimate shopping experience เป็น Louis Vuitton เลยนะ แต่ว่าพอเมื่อไหร่ที่เราแตกหักกับเขาเนี่ยนะ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่สนุกแล้วมันไม่ enjoy แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากที่จะไปเสียเวลานะจุดนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเวลาเราอินอะอะไรมันก็ดีไปหมดนะคะ แต่พอเราไม่อินนะ เราก็จะเห็นข้อเสียมากขึ้นว่างั้นเถอะนะคะ มาดูข้อเสียกันดีกว่านะคะ ในการซื้อจากช็อปนะ สิ่งแรกเลยก็คือเราก็ต้องซื้อเยอะๆนะคะทำยอดขึ้นไปในการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์นะกับ เอส เอ คนนั้นๆนะคะ เนื่องจากว่ามันก็จะมีข้อดีตามมา มันเหมือนกับเป็นอย่างเงี้ยวังวนอย่างเงี้ยแหละ เราซื้อเยอะเขาก็ให้กลับมานะคะ มันเป็นลักษณะ win-win นะ ก็คือเราทำยอดให้น้อง เอส เอ น้อง เอส เอ ก็หาของที่เราอยากได้ให้เราคืนนะคะ มันเป็นลักษณะเหมือนกับ rewarding system ทั้งสองฝ่ายนะมันก็มีข้อเสีย พอเราซื้อเยอะเราก็เสียเงินมากขึ้นใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ที่เราอยากจะ คงสภาพนะของการเป็นลูกค้าชั้นดีกับแบรนด์นั้นๆเนี่ยเราก็ต้องซื้อของต่อไปเรื่อยๆนะคะในการซื้อของต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีหลายๆอย่างนะที่ตามมาทีหลังก็คือหลังๆเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเราอาจจะไม่ได้อยากได้ของชิ้นนั้นนะแต่ว่าเราซื้อเพราะว่าเราอยากจะมีสิทธิประโยชน์นะแล้วก็มีความสัมพันธ์กับ เอส เอ คนนั้นๆหรือว่าร้านนั้นๆอยู่นะคะมองกลับไปนะอันนี้สำคัญมากเลยนะเป็น motto ประจำใจที่ตัวเองเรียนรู้เลยนะคะ เอส เอ นะคะไม่ใช่เพื่อนนะคะอย่าเป็นเพื่อนกับ เอส เอ นะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เราคิดว่า เอส เอ เป็นเพื่อนเนี่ยนะมันจะทำให้เกิดความเกรงใจมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเกรงใจมากขึ้นนะในการซื้อของทั้งหลายแหล่จาก เอส เอ คนนั้นเนี่ยมันก็จะมากขึ้นทำให้เราซื้อของด้วยความเกรงใจมากกว่าความชอบส่วนตัวนะคะอันนี้คือข้อเสียที่เกิดขึ้นจากการซื้อจากร้านพวกนี้นะคะแต่ก็กลับไปในสิ่งที่พูดตอนแรกนะถ้าเราอินมันก็สนุกนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่อินเราจะเริ่มมองเห็นณจุดนี้มากขึ้นนะคะมาดูในส่วนของการซื้อนอกช็อปละกันนะคะส่วนตัวแล้วนะเพิ่งมาเริ่มซื้อประมาณเนี่ยปี สองพันยี่สิบ ปีที่แล้วนี่เองนะคะแล้วก็ซื้อค่อนข้างเยอะปีที่แล้วเนี่ยแทบจะไม่ซื้อของจากร้านเลยได้ของชิ้นเดียวนะ Chanel จากร้านนะคะแล้วก็อ่า Louis Vuitton ส่วนใหญ่เป็นออนไลน์นะคะไม่ได้ซื้อจากร้านแทบไม่ได้เข้าร้านเลยนะคะข้อดีนะในการซื้อของจากกลุ่มนี้นะคะนอกช็อปเนี่ย Reseller Personal Shopper Consignment Store นะคะหนึ่งนะมันเป็น my choice นะคะมันเป็น ทางเลือกของเราเองเราเป็นคนควบคุมนะทั้งหลายแหละในการซื้อของกับเขานะคะ ถ้าเขามีของนะคะเราซื้อถ้าเขาไม่มีของที่เราอยากได้เราก็ไม่ซื้อนะคะในส่วนของราคาเหมือนกันนะคะเรามีส่วนในการควบคุมราคานะคะส่วนใหญ่แล้วนะในการซื้อของจาก personal shopper เนี่ยนะคะหรือว่าร้าน reseller เนี่ยจะราคาแพงมากกว่าในช็อปนะคะ แต่ทางนี้นั้นนะมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างอย่างเช่นค่าเงินนะอาจจะเป็นลักษณะของที่ราคาในแต่ละประเทศต่างกันนะคะส่วนตัวแล้วนะคะจะบอกว่าได้ Chanel ทุกชิ้นนะจากนอกร้านช็อป Chanel เนี่ยถูกกว่าในช็อป Chanel ที่ออสเตรเลียนะคะทุกชิ้นทุกใบเลยนะคะสำหรับ Chanel นะคะแล้วราคาเนี่ยเวลาเขาเสนอมานะคะเราเป็นคน control ก็คือเรามีโอกาสที่จะต่อรองได้นะคะถามว่าถูกไหมแพงไหมนะคะอย่างที่บอกส่วนตัวแล้วได้ Chanel เนี่ยถูกกว่าในช็อปที่ออสเตรเลียนะคะคือเราไม่ได้คิดว่ามันถูกหรือมันแพงแต่ว่ามันเป็นราคาที่เราพอใจนะคะเพราะว่าคำว่าถูกหรือแพงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราได้ราคาที่เราพอใจนะคะซื้อเสร็จจบนะคะหมดไม่ต้องไปดูร้านอื่นต่อนะคะเพราะว่าเวลาเห็นราคาถูกแล้วมันจะช้ำใจนะคะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะข้อดีข้อหนึ่งที่ซื้อจากนอกร้านเนี่ยก็คือ ตัวเองนะคะใช้เงินสดในการซื้อทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะ bank transfer นะคะหรือว่าเป็น cash นะหรือว่าเป็นอย่างเช่นซื้อจากร้านเพื่อนอะมีโอเงี้ยเป็นการซื้อเงินสดทั้งหมดนะคะไม่ใช้ credit card เลยนะคะมองย้อนกลับไปนะคะตอนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตนะจากการซื้อในช็อปเยอะๆเนี่ยนะคะมันเนื่องจากว่าเราใช้บัตรเครดิตซื้อตลอดนะคะเราไม่เคยเช็คยอดเลยนะคะเราก็ซื้อไปเรื่อยๆนะเพื่อหนึ่งก็คือทำยอดได้แหละแล้วก็เกรงใจ เอส เอ เนี่ยมันคือปัญหาของการซื้อในร้านของตัวเองนะคะถ้าคุณควบคุมได้โอเคนะคะส่วนตัวนั้นเนี่ยเป็นคนแบบเขาเรียก <laughs> ใจแตกนะคะ เวลาซื้อแล้วขาดสตินะคะ ก็ไม่สามารถ control ได้นะคะ แต่ในฝั่งเนี้ยซื้อของนอกร้านนะคะ ตัวเอง control ได้เพราะว่าใช้เงินสดตลอดนะคะ อันนี้เป็นข้อดีที่ตัวเองพบนะในการซื้อของนอกร้านนะคะ ข้อดีข้อหนึ่งนะก็คือเราสามารถเลือกได้นะคะ เราไม่มีการผูกขาดนะกับร้านใดร้านหนึ่งนะคะ มันอยู่ที่ว่าเขามีของและก็ราคาที่เราพอใจหรือเปล่านะคะ อันนี้คือข้อดีในการซื้อของนอกช็อปนะคะ แต่ก็มีข้อเสียนะคะในการซื้อของนอกร้านนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่ามันก็เป็นความเสี่ยงนะ เสี่ยงว่าอาจจะมีของปลอมหรือเปล่านะคะ โดนโกงหรือเปล่า เป็นร้านจริงหรือเปล่า มันมีแบบคำถามพวกนี้ pop up ขึ้นมานะคะ แต่ว่าตัวเองนะเดี๋ยวจะมาแชร์ในคลิปถัดไปแล้วกันนะคะ ว่ามีแนวทางในการเลือกร้านพวก reseller พวกนี้นะคะ อย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันแล้วกันนะคะ คือที่ซื้อนอกช็อปที่ผ่านมานะคะสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยก็คือตัวเองเนี่ยยอมรับความเสี่ยงนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในการซื้อของจากร้านพวกนี้นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างโชคดีนะ ไม่เคยถูกร้านไหนโกงเลยนะคะแล้วก็ได้ของดีมากนะคะ เป็นของใหม่จากช็อปเลย แล้วก็ราคาดีกว่าในร้านนะคะ อาจจะมีแค่บางชิ้นนะที่เป็นหลุย hot item เนี้ยนะอาจจะได้มาจากที่อเมริกาเนี่ยราคาแพงกว่าที่ออสเตรเลียนิดนึงนะคะ แต่ว่า item พวกนั้นเนี่ยบางทีที่ออสเตรเลียไม่มีเลยด้วยซ้ำแค่คลิปเดียวก็ยาวแล้วนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวมาฟังต่อใน episode หน้านะคะว่ามีแนวทางนะ ในการเลือกร้านนอกช็อปนะคะ Reseller Personal Shopper Consignment Store อย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะ ก็หวังว่าคลิปทั้งหลายแหละนะที่ทำเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะคะ ไม่มากก็น้อยแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ